ไงบ้าง
ของผมเหรอครับก็ยังเหมือนเดิมครับก็คิดว่าเราทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็เรื่องความรักก็ยังไม่ได้รีบที่จะหาถ้าเกิดวันหนึ่งเราเจอใครแล้วก็ทำหรือว่าเจอ อาจจะเคยเจอแล้วแต่ว่าความรู้สึกมันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตไปครับผม
เจมส์เหงาไหมคะ
เหงาไหมผมว่าทุกคนก็ต้องเหงาแหละครับถ้าเกิดที่ไม่ได้มีคู่แต่ว่าเราจัดการชีวิตของเราได้ดีพอที่จะไม่รู้สึกเหงาถึงขั้นว่าจะต้องรีบไป เจอใครสักคนไปหาใครสักคนใช่ครับ
คือเชื่อว่าเดี๋ยวมีก็มาเอง
ด้วยแล้วก็อย่างที่บอกว่าครอบครัวเราก็มีเพื่อนๆเราก็มีเราทำงานอยู่ตลอดเวลาเราไม่ค่อยมันไม่ค่อยเหงาหรอกครับแต่ว่าถ้าอยู่คนเดียวนานๆแบบอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีคิดบ้างก็จะมีเรื่องของน้องหมาเรื่องของเกมเรื่องของกีฬามาช่วยได้ครับผมแต่อย่างที่บอกคือถ้าเกิดใครที่มีก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆแต่ว่า ของเราอยากให้เจอแล้วใช่เลยมากกว่า อืม
คือเรียกว่าเปิดปุ๊บนี่คือคนนี้เลย
ก็หวังว่าอยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าไม่อยากมารู้สึกผิดหวังหรือเจ็บถ้าเกิดเราทำอะไรที่ เขาเรียกว่าแบบ ชั่ววูบไปอะครับแบบคิดเร็วทำเร็วจนเกินไปผมไม่ใช่คนแนวนั้น ก็เลยคิดว่า
ว่า
คิดดีๆก่อนดีกว่า
เรียกว่าเปิดตัวทีคือคนนี้แหละ
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับผมถ้าเกิดวันหนึ่งถ้าเราเปิดตัวเราก็อยากให้คนคนนั้นเป็นคนที่ใช่ครับ
บางทีพอเห็นเพื่อนๆมีสาวๆอย่างเงี้ย แอบมีจี๊ดจี๊ดติดติด
ไม่จี๊ดครับก็ขำก็สนุกกับเขาอะไรเงี้ยก็เห็นเขาแบบมี in love แล้วก็มันก็น่ารักดีครับแต่เราก็คิดว่าแบบเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ต้องเราก็ต้องมีโอกาสแบบนั้นแหละมันไม่เจ็บจี๊ดหรอกแต่แค่รู้สึกว่ามีความหวังเท่านั้นเองครับ
ยังมีความหวังอยู่
ต้องมีครับต้องมีเพราะยังอายุน้อยอยู่ครับยังมีความหวังได้อยู่แล้วก็คิดว่าอย่างที่บอกวันหนึ่งเราก็ต้องเป็นวันก็ต้องมีวันที่เรามีความรู้สึกแบบนั้นบ้างครับ
หนึ่งสเปคเจมมาต้องเป็นยังไงคะ
ของผมไม่มีอย่างที่บอกไม่มีสเปคเรื่องของรูปร่างหน้าตาแต่ว่าอยาก ชอบคนที่แบบเข้าใจเราแล้วก็ ชอบคนที่เก่งเก่งในนี้คือตั้งใจทำงานเก่งในอาชีพหรือเก่งในอะไรก็ได้ครับผมว่าเรื่องแบบนี้มันทำให้คนเรามีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่คุยด้วยได้ทุกสถานการณ์เป็นเพื่อนก็ได้เป็นแฟนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเป็นน้องเป็นพี่เป็น พ่อแม่ก็ยังดีอะไรนึกออกไหมครับคือเป็นได้ทุกอย่างคือแบบเป็นคนที่พร้อมที่จะคุยกับเราได้ทุกเรื่องครับผม
อายุมากกว่าหรือน้อยกว่าเลยครับ
ได้หมดเลยครับไม่มีสเปคตรงนั้นเลยครับไม่ติดตรงนั้นเลยครับ
ถ้าสนใจมาได้ค่ะ
ครับผม <chuckles> ติดต่อได้ตรงนี้เลยครับ
พี่ชายแล้วบ้างคะณเดชน์ค่ะ อ่ะเห็นแบบว่าหลายคนเชียร์เรื่องของการที่แบบว่าจะแต่งงแต่งงานเชียร์ไหมคะ
โอ้เรายินดีอยู่แล้วล่ะครับที่ถ้าวันนั้นเกิดขึ้นมานะครับเราก็ยินดีกับพี่ๆทั้งสองคนอยู่แล้วแล้วก็ คิดว่าอย่างที่ทุกคนเชียร์เราก็เชียร์ด้วยครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือผมแค่คิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องคนสองคนนะเนาะเราก็เชียร์ได้แต่แบบอาจจะไม่ได้เชียร์โอเวอร์จนเกินไปครับผม
มีเกริ่นๆหรือแซวเขาไหม
ไม่กล้าครับไม่กล้าครับเพราะว่า <chuckles> ผู้ใหญ่อะเนาะพี่เขาอายุมากกว่าเราเราไม่กล้าแซวเรื่องนี้แต่อาจจะแซวเป็นเรื่องอื่นๆมากกว่าอะไรอย่างงี้ครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ Nine Entertain ทุกช่องทาง